สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการเดนมาร์กครับ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอัลเลโรด เอฟ เค เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฮอร์เลฟ คู่นี้แข่งขันกันในเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสามเกม ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างอัลเลโรด เอฟ เค นะครับ พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอสองและแพ้หนึ่งเกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการเดนมาร์กสี่นัดนั้นนะครับเฮอร์เลฟเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลเลโรด เอฟ เค ผลคือเฮอร์เลฟเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอัลเลโรด เอฟ เค นะครับ พวกเขาชนะ เก้า เสมอ สาม และแพ้ แปด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอัลเลโรด เอฟ เค นะครับ อยู่ที่รายการเดนมาร์ก ห้า นัดนั้นนะครับอัลเลโรด เอฟ เค บุกไปเยือนทางด้านเฟเดริกซาวไอเค ผลคืออัลเลโรด เอฟ เค บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อสาม ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเฮอร์เลฟนะครับ พวกเขาชนะ เก้า เสมอ สอง และแพ้ เก้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเฮอร์เลฟนะครับ อยู่ที่รายการเดนมาร์ก สี่ นัดนั้นนะครับเฮอร์เลฟเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บี เจ็ดสิบสาม สลาเกเซ่ ผลคือเฮอร์เลฟเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อสาม ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สาม เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างเฮอร์เลฟนั้นทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่เฮอร์เลฟต้องบุกไปเยือนทางด้านอัลเลโรด เอฟ เค วันนี้ผมเชื่อใจในทีมเยือนอย่างเฮอร์เลฟครับผม ผมขอฟันธงว่าเฮอร์เลฟสามารถบุกไปชนะอัลเลโรด เอฟ เค ได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการเดนมาร์กครับ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง FIUK เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลบอร์ก คู่นี้แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติการแข่งขันของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง ไอ เอฟ ยู เค นะครับพวกเขามีการแข่งขันทั้งหมดสองเกมโดยทางเจ้าบ้านอย่าง ไอ เอฟ ยู เค นะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอศูนย์และแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดของทางด้าน ไอ เอฟ ยู เค นะครับอยู่ที่รายการเดนมาร์กครับนัดนั้นนะครับ ไอ เอฟ ยู เค เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลออีฟผลคือ ไอ เอฟ ยู เค เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างอันบอกนะครับพวกเขาชนะแปดเสมอเจ็ดและแพ้ห้าเกมหากดูสถิติย้อนหลังห้าเกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะสามเสมอสองและไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่างอันบอกนะครับอยู่ที่รายการเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาแอนนัดนั้นนะครับอันบอกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตเจแลมผลคืออันบอกเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันผมจึงขอมาดูสถิติห้าเกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทีมเยือนอย่างอันบอกนั้นทำได้ดีกว่าวันนี้จากการที่อันบอกต้องบุกไปเยือนด้าน ไอ เอฟ ยู เค ผมขอฟันธงว่าอันบอกสามารถบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการเดนมาร์กครับผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง โคดิ้ง ไอ เอฟ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสเบิร์กคู่นี้แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสี่เกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่าง โคดิ้ง ไอ เอฟ นะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการเดนมาร์กดิวิชั่นสองนัดนั้นนะครับเอสเบิร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคดิ้ง ไอ เอฟ ผลคือเอสเบิร์กเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างโคดิ้ง ไอ เอฟ นะครับพวกเขาชนะหกเสมอหกและแพ้แปดเกมหากดูสถิติย้อนหลังห้าเกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้สามเกมโดยนัดล่าสุดของด้านโคดิ้ง ไอ เอฟ นะครับอยู่ที่รายการเดนมาร์กดิวิชั่นสองนัดนั้นนะครับโคดิ้ง ไอ เอฟ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดเดลฟาร์มผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างเอสเบิร์กนะครับพวกเขาชนะสี่เสมอหกและแพ้สิบเกมหากดูสถิติย้อนหลังห้าเกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอสองและแพ้สามเกมโดยนัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่างเอสเบิร์กนะครับอยู่ที่รายการเดนมาร์กดิวิชั่นสองนัดนั้นนะครับ เอสเบิร์กบุกไปเยือนด้านไนโคบิง เอฟ ซี ผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สี่ เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกัน วันนี้จากการที่เอสเบิร์กต้องบุกไปเยือนทางด้านโคดิ้ง ไอเอฟ ในคู่นี้ผมขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างโคดิ้ง ไอเอฟ สามารถเปิดบ้านชนะทางเอสเบิร์กได้ที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆ และรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆ สามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอเพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ